กลับมาแวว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 ใครจะสามารถทำ roti และถูกปากกูรูมืออาชีพอย่างพี่หญิงอ้อยได้มากกว่ากัน และใครจะคว้าคะแนนในเรื่องของรสชาติไปได้ก่อน มาให้กำลังใจพวกเธอในช่วงนี้กันเลยจ้า แป้งสู้สู้เมสู้ตาย แป้งไร้ลาย เมสู้สู้
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อกับนางฟ้าเดินดินนะคะ และตอนนี้นะคะเมย์กับแป้งก็กำลังจะกลายเป็นแม่ค้า roti แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่จะขาย roti กัน การวัดคะแนนของเราเนี่ยง่าย ๆ มากๆ เรามี 2 คะแนนตรงนี้นะคะ จากป้าอ้อยแล้วก็น้องปอยเป็นลูกสาวป้าอ้อยนะคะ ก็จะให้ดูทั้งลีลารสชาติหน้าตาของ roti นะคะ แล้วก็ให้คะแนน2ทีมด้วยนะคะ ว่าใครจะชนะไป อันนี้เป็นช่วงแรก แต่คะแนนต่อไปจะทำยังไงต้องติดตามนะคะ ใครจะทำก่อนดีเมย์กับแป้งเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
อ่ะดิชนะก่อนนะ
ชนะทำก่อน
ยิงฉุบฉุบฉุบ อ้าฉันต้องทำก่อนนะฉันไม่อยากทำก่อนเลย
create ได้หมดเลยนะว่าจะทำแบบไหนเอาไอเดียของตัวเองเลย
เอาอันนู้นก่อนค่ะ เอาอันที่มาเหวี่ยงอันข้างล่างอะค่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
ต้องเหวี่ยงใหม่เลยเหรอ
ทำท่าดู
น้ำมันอยู่ไหนอ่ะ
น้ำมันไปไหนแล้วโน่น
อ๋อ
เอามาใกล้ๆ
มันหาย ไอ้ก่อนไหมไอ้ก่อนไหม
โอเคเมย์เรามีเวลา3 นาทีนะคะ เริ่มต้นตอนนี้แล้ว
ค่ะ ทีมงานจับเวลาด้วยนะคะ
ดูจากการตีแป้งเราก็น่าจะกินไปแล้วประมาณ2 นาที
เออเนอะ
ยังได้อยู่
ใช้เวลาใช้เวลา นิดนึงนิดนึง เธอมีความตั้งใจมาก
ม้วนเลยค่ะม้วนเลยค่ะ
ใช้แรงเยี่ยมเลยค่ะ โอเครสชาติไม่การันตีนะคะตอนนี้ว่าจะออกมาเป็นแนวยาว
แล้วไงคะ
อันนี้พักทิ้งไว้ค่ะมาเอาอันที่เราเหวี่ยงไว้แล้ว
อ้าว อ๋อ
ฮะ
ทีนี้ทอด
อ๋อเราต้องม้วนทิ้งไว้เหรอ
ค่ะทำแป้งทิ้งไว้ น้ำมันข้างล่างมีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงน่าลุยเองเลยเนอะแบบไม่มีป้าช่วยอ่ะ
ไม่
มันต้องเยอะเหรอคะ
ค่ะ
ป้าไม่ต้องช่วยเลย
อ้าว พอค่ะป้าบอกได้
น้ำมันค่ะ
ก็ให้ทำเองดีกว่า
ร้อนเนาะ
ค่ะ
อ่ะลงเลยค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วมันร้อนแล้วเหรอคะ
ไม่ร้อน
เหลืออีก1 นาทีนะแม่
ค่ะ
สองสองรอเล่น ป้าห้ามช่วยแล้ว
กลับเลยค่ะเดี๋ยวจะไหม้ค่ะอันนี้ถือไว้ทำไมคะประคองค่ะ
เออโชว์
หมุนค่ะหมุน
หมุนค่ะหมุนค่ะ
เป็นงานแนวใหม่ค่ะ
เราโยนขึ้นมาด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะน้ำมันกระเด็น
กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ
กลับได้เราดูสีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่เลยเท่าไหร่ก็ใส่เลย
เฮ้ย
พี่บอก
โอ้ ช่างน่ากินเลยชิ้นนี้ สุดยอดเลย
โอ้โหเอ้ยดูดีดูดี เธอตบแป้งเบาๆนะ พักไว้ก่อน นี่คิดว่ายังจะทำหน้าอะไรเหลือกี่นาทีเนี่ย
ใส่อะไรได้เลยตามสบาย
เหลืออีก1 นาที เมย์ตบแป้งด้วย ยอมร้อนนิดนึงยอมร้อนนิดนึงวันหนึ่ง ฉันพาเธอมาโหดไปป่าวะเนี่ยวันเนี้ย เอาวิธีช่วยให้เย็นนะจำไว้
ไม่ต้องตบก็ได้
อ๋อต้องตบก่อนเหรอ
ใช่
โอ้ยร้อนไหมเนี่ย
เออ
ได้อยู่
ใส่โกโก้ก็ได้นะใส่อะไรก็ได้ก่อน
เออ create เลย create เลย โอ้โหเอาเข้าไปละ หวานไม่พอค่ะเมย์ น้ำตาลอีกนิดนึงไม่เอา
เฮ้ย
ม้วนเลยค่ะ ม้วน3 2 1หมดเวลา
น้องหนู
เออรับสิคะรับ โอ้ยผ่านไปแล้วตอนนี้เดี๋ยว
อ่ะน้องหนูจ๋าฝากถือ roti ของพี่เมย์คนงามไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะ แล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ มารอดูฝีมือการทำ roti ของพี่แป้งคนสวยด้วยนะ มามะ มาดูกันเลย
แป้งเริ่มเลยจับเวลาแล้ว3
เฮ้ย
นาที3 นาที
อุ้ยลืม
อันนี้แป้งอาจจะ ยากกว่าเมย์นิดนึงตรงที่ ป้าจะไม่พูดอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> จะไม่มีการช่วยจากคุณป้าแล้วนะคะต้องแป้งจำเองเลย
แหมมันก็เห็นหมดแล้วล่ะค่ะวุ้นคะ
ค่ะ
สวยงามมาก
เอ้ยดูดีนะเนี่ย
เออ เฮ้ยเริ่มไม่ได้ละ อุ้ยใส่น้ำมันเลยค่ะจะเอาแบบบางกรอบค่ะ
ทำเองค่ะ
เอาเหรอ ว้ายจะดีหรือคะ
บางกรอบใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โอ้
เออเออนะดูดีดูดี
บางกรอบได้ไหมเนี่ย
โอเค น้ำมันตักเอาเลย เยอะ
เยอะพอไหมเนี่ย
เฮ้ยเยอะไปวะ
บางกรอบบางกรอบ
ทอดไข่เจียวป่ะ
ดูดีนะแต่รูเยอะไปนิดนึง
อันนี้เป็นคนละแบบกับเมย์นะคะ อันนี้คุณป้าบอกท้าทายมาก
ท้าเธอหรือท้าทายคะ
ท้าทายนะคะ มันจะ
ใส่อะไรนะลืม
ทำได้เหมือนคุณป้าหรือเปล่า ห้ามบอกค่ะ นั่นไงแอบบอกอีกแล้วนะคะ
ช้อน เอาช้อน
โอ้ย
พับครึ่ง
วิ่งไปนะคะ
ทำไมเราต้องพับครึ่ง
อันนี้จะเป็นความสามารถของคุณแป้งคนเดียวเท่านั้นค่ะ
อะไรอะอะไร ใส่
เฮ้ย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 โอเค
นี่ไงไส้นี้ขอคลิก
เขา create เองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณป้าต้องชิมนะคะ เมย์และแป้งใช้นูเทลล่าเหมือนกัน ชอบช็อกโกแลตนั่นเอง
ถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ สไตล์ใครสไตล์มัน ใส่เยอะทีเดียว roti นี้เขาขาย 11 บาทไม่ได้
นี่โอ้ตายตายตาย
ป้าต้องหักคะแนนนะคะทำไมต้องล้างกระทะ เพราะว่านัทเทล่าเปื้อนกระทะค่ะ
กระทะ ไม่ช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ
ผิดค่ะผิด
ไม่เป็นไร
ช็อกโกแลตทอดค่ะถ้าทำเหมือนไอศครีมทอดยังไงอย่างนั้น
มันเจ๋งตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ
ตาก นี่นะคะ น้ำมันใส่ช็อกโกแลตนิดนึง 20 วิเองแป้งเร็วๆ
ชิล เฮ้ยอะไรนะ
7 17 7 วิ
อะไรวะเดี๋ยวก่อน
เอาใส่เข้าไปให้หมด อยากใส่อะไรใส่เลย นี่นะคะ ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตข้างนอก
มีดอยู่ไหนคะมีด
5 4 3
จานงะ
2 1 จานเสร็จพอดี โอ้ my god
ฮันน่าเสร็จแล้วสำหรับ roti สูตรลับฉบับแป้งออนจิรา ขอบอกว่างานนี้สูสีดูดีไม่แพ้กัน ตอนนี้เราไปติดตามฟังผลการตัดสินกันดีกว่า ว่าถ้าแม่ค้า roti ตัวจริง ได้ชิม roti จากฝีมือของสองนางฟ้าแล้ว จะว่ายังไงกันบ้างนะ
roti สองคนนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตหมดเลย ของเมย์อยู่ไหนเอามานี่
แม่
อันนี้ของเมย์นะคะ ชื่อว่า
ถูก ช็อกโกแลตแบบดั้งเดิม
โอ้แบบดั้งเดิม original classic ของแป้งหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เป็นช็อกโกแลต
นูเทลล่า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 โอเคปะ
สุดยอดมากๆนะคะ หน้าตาสองคนนี้นะคะ อาจจะโอเค พอถูถ่ายได้แต่ว่ารสชาติอาจจะอร่อยก็ได้ตอนนี้ต้องให้
รสชาติอาจจะอร่อยก็ได้หมายความว่า
ป้าอ้อยแล้วก็น้องปอยมาชิมนะคะว่า
ค่ะ
จะให้คะแนนใครแต่ละคนมี1คะแนน
ต้องแกะใส่จานเอาจานมาจาน
ชิมของเมย์ก่อนเลยละกันเพราะว่าของเมย์เดี๋ยว
อ๋อไม่นี่ต้อง
โอ้ ต้องฉีกค่ะต้องฉีก
ง่ำ
อันนี้มีการป้อนนะคะ
วิธีการทานเนี่ยนะคะ
มีการสอนด้วย
ป้าจะไม่รู้ป้าเป็นคนขายไม่เคยกินฉีกงี้นะคะคุณป้า
ค่ะ เธอมีทริคของเธอเอง
จับงี้ มือก็จะไม่เปื้อนอย่างเงี้ยแล้วแกะแล้วก็ อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อย acting ไม่ต้องบอกป้าเขาก็ได้
ใส่กล้องใส่กล้อง
acting ไม่ต้องบอกป้าเขาก็ได้
นะคะ 1 2 3 อร่อยด้วย
อร่อยค่ะ อร่อย
นี่อันนี้อร่อย
ลองชิม อันนี้อร่อย แป้ง
เอาน้องกัดกระดาษทำไมคะ
ปิดแล้วค่ะ
อร่อยไหม อร่อยด้วย
อร่อย ตอนนี้ของแป้งเอาไม้ด้วยไม้ด้วยไม้จิ้ม
ป้าคะเดี๋ยวหนูป้อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไหนลองดูซิช็อกโกแลตอยู่ข้างในมันเป็นยังไง
นี่
ป้าคะชิ้นนั้นอาจจะเยอะเกินไปต้องชิ้นนี้ค่ะ
ยอด เขาอาจจะชอบช็อกโกแลตเยอะก็ได้นะเธอ
เพราะว่าไม่จะเอาไว้ชิมเองใช่ไหม
อันนี้มันต้องหักคะแนนเพราะความมันไม่ทั่วถึงและป้าต้องล้างกระทะด้วยไง
อันนี้ไม่ได้ค่ะให้ป้าเขาตัดสินนะคะคู่แข่งห้ามตัดสินให้ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้ จะ create ยังไงมันต้องคิดถึงเผื่อต่อไปเผื่อเขาจะทำข้าวโพดแล้วเขาแพ้ช็อกโกแลตขึ้นมาจะทำยังไงใช่ปะ
มีการ ข่มกันเล็กน้อย อ่ะแป้งสู้หน่อยสิคะแป้ง
ปล่อยไปค่ะ
มันไม่ได้
โอ้นี้วันนี้แป้งลุ้นอยู่ค่ะแป้งลุ้น
นะ มันไม่ทั่วถึงไงบางอันมันไม่มีช็อกโกแลตไงป้า
เมย์ยุอยู่นะคะเมย์กำลังยุแยงอยู่ค่ะไม่ดีค่ะ
ไม่อยากกินไอติม
<laughs> ไม่ใช่ roti ก่อน
ขนมก็อร่อยอันนี้มันมีกรอบแล้วช็อกโกแลตอยู่ข้างในไง
โอเคอันนี้ป้าก็ชอบใช่ไหมคะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
น้องปอยน้องปอยน้องปอย
อันนี้อร่อยแปลก
อร่อยแปลก
เหมาะกับ character ของแป้ง
คล้ายๆหน้าหนูอะค่ะแปลก
อร่อย
หน้าตาชอบอยู่เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ ไม่แปลกๆดี
ตอนนี้นะคะ
อร่อยแปลก
ของแป้งกับของเมย์ป้ากับน้องปอยบอกอร่อยทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตัดสินกันเลยว่าจะให้ใครชนะในรอบแรกนี้ค่ะ
ตื่นเต้นก่อนที่เราจะไปรู้ว่ากูรูพี่อ้อยและน้องปอยจะเทคะแนนให้กับใครเราไปถามประชาชีแถวนี้กันดีกว่าว่าลูกเล็กเด็กแดงหญิงชายคนชราเขาเห็นว่าใครน่าจะชนะกันแน่
ภารกิจนี้พี่ว่าน้องแป้งชนะค่ะ
หนูว่าพี่เมย์ชนะแน่ค่ะ
ถ้าให้สองคนนี้แข่งกันผมว่าพี่เมย์ชนะแน่ครับ
ถ้าให้สองคนนี้แข่งกันผมว่าคุณแป้งชนะนะครับ
ผมว่าพี่แป้งชนะแน่นอนครับ
ตอนนี้นะคะได้คะแนนในใจแล้วใช่ไหมว่าจะให้ใครสองคนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถามน้องปอยก่อนละกัน roti ของใครคะให้คะแนนอร่อยกว่ากัน
ให้พี่แป้ง
ปอยบ้าง
ให้น้องเมย์ค่ะเพราะว่าอันนี้มันจะหวานไปหน่อย
โอเค
เยอะแล้วก็ใส่นมลงไปมากมันก็หวานไป
ถ้าว่าเราต้องไปตัดสินกัน
เท่ากันนะคะตอนนี้เราต้องตัดสินกันอีกหนึ่งภารกิจนะคะไหนๆเป็นแม่ค้า
ในอีกหนึ่งภารกิจ
roti แล้วไม่ได้ทำอย่างเดียวต้องขาย roti ด้วย
จ้า สุดยอดจริงๆสมกับเป็นการช่วงชิงตำแหน่งยอดหญิงนางฟ้าภารตะนอกจากจะทำ roti ได้อร่อยถูกใจกูรูแล้วยังต้องมีทักษะการขายที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยตอนนี้เราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวจริงเสียงจริงเรื่องการขาย roti จะเป็นใครขอใบ้แบะแบะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในรายการนางฟ้าเดินดินของเราช่วงหน้าได้รู้กันจ้า